สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบ 2 ตัวล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เช้าวันนี้อาจารย์จะเปิดด้วยสูตรครบ 2 ตัวล่างนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว อันนี้จะเป็นแนวทางของสูตรเก่านะคะ อาจารย์เคยวางให้ทุกงวดนะ งวดนี้ก็เลยอยากวางให้ซะหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสรุปโค้งสุดท้ายล่างกันนะ อาจารย์จะวางแนวทางของสูตรครบล่างนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 38คำนวณมานะคะ ได้ที่ 3890 เดี๋ยวนะ สูตรนี้อาจารย์ทำมาจากเล่ม M4 นะคะ เดี๋ยวเขียนให้ก่อนเนาะ เล่ม ถ้าเกิดมันเข้าหรือมันเดินต่ออะไรยังไงก็มาตามได้ที่ M4 นะ จากช่อง Me De Channel เลย มีตัวเลขมาฝากให้อยู่ด้วยกัน สูตรนี้ 4 ตัวนะคะ งวดแรกออกมาที่ 38 แป๊บนะ 3 แยกสีให้เลยเนาะ 38 ค่ะ งวดที่ 2 6123ค่ะ ออกมาที่ 61 ก็จะได้ 10 หน่วย ต่อไปงวดที่ 3 นะคะ 5012 ออกมาที่ 21 ก็จะมาครบ10หน่วย งวดที่4 5012ออกมาที่51หลัก10เลข5หลักหน่วยเลข1 10หน่วย งวดที่5 6123เลขที่ออก23หลัก10เลข2หลักหน่วยเลข3ก็จะมาครบ10หน่วย ต่อไปงวดที่6 5012เลขที่ออก51 51รอบที่2นะคะ มันออกแล้วมันออกอีกได้นะคะ ก็เป็น10หน่วย ต่อไปงวดที่7 5012เลขที่ออก505หลัก10 0หลักหน่วย10หน่วย ต่อไปงวดที่8 8345เลขที่ออก5 4 5หลัก10 4หลักหน่วย ต่อไปนะคะงวดที่9 6123เลขที่ออก3 2ครบ10หน่วย ต่อไปงวดที่10 6123เลขที่ออก3 6ก็จะเป็น10หน่วย ต่อไปนะคะงวดที่11 8345ออก8 5 ก็จะมี10หน่วย10 11งวดแหละอันนี้เป็นงวดที่12คำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะเราก็มีตัวเลขมาฝากก็คือ3890สำหรับงวดที่12นี้ออกมาที่06แนวทางของหลัก10นะคะที่เป็นเลข0เดี๋ยวแป๊บนึงนะ งวดที่12 12งวดที่ออก06 06อันนี้เป็น06รอบแรกนะคะ3890 06อันนี้นะคะ เหลือเฉพาะหลัก10เนาะ อันนี้เริ่ม ถ้าคิดตั้งแต่ตรงนี้นะจะเริ่มมีตัวเด่นนะคะคือเลข0หลักหน่วยเนี่ย ไม่ติดแล้วนะคะ ต่อไปเนาะขยับขึ้นไปเป็นงวดที่13 13มีแนวทางของ7 2 3 4นะคะจะเหลืออยู่แค่ตัวเดียวแล้วนะตั้งแต่งวดที่12มา ออกมาที่87 87จะได้แนวทางของหลักหน่วยเนาะ ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่เลย สเปะสปะมาด้วยกันทั้งหมด2งวดนะคะ สูตรนี้อาจารย์จะยังไม่ได้ทิ้งไปนะคะ ก็ ทำคิดซะว่า4ตัวเนี้ยอย่างน้อยอาจจะต้องมีสักตัวหนึ่ง พอเราเริ่มทำมาถึงงวดที่87คิดว่ามันเป็นตัวเด่นใช่ไหม ก็คำนวณต่อไปนะ นี่ค่ะงวดที่14ได้มาที่7 2 3 4ออกมาที่20อันนี้ได้แนวทางของหลัก10เริ่มสลับนะคะ10หน่วยแล้วก็มา10คิดว่าจะเป็นการแนวทางการสลับตำแหน่งเนาะ อันนี้หลัก10นะเลข สีส้มๆ โอเค อย่างนี้เลย พองวดที่15อาจารย์คำนวณฝากให้ FC นะคะ ก็2789ออกมาที่06งวดนี้นะคะท่านผู้ชมหลุดเป็นงวดที่1เลยค่ะ หลุด ไม่มีทั้ง10ทั้งหน่วยนะถือว่าเป็นการหลุด โอ้เสียดายเนาะ สูตร4ตัวนะเดินดีเนี่ยสูตรนี้ก่อนที่จะหลุดไปมี FC เนี่ยฟื้นคืนชีพหลายท่านเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ แต่พอลักษณะที่เห็นตามนี้นะคะ ก็อาจารย์ก็คำนวณเก็บไว้เนาะงวดนี้ไม่ได้วางให้นะคะเพราะว่ามันหลุดไปแล้ว ก็คำนวณต่อไปได้มาที่0567เนี่ยออกมาที่91ถือหลุดติดกันเป็นงวดที่2นะคะ บางท่านอยากเห็นตัวเลขเนาะ ขอเข้ามาอาจารย์ก็ยังไม่ได้วางให้นะคะลองคำนวณต่อไปก็ลองคำนวณมาก็คืองวดที่17 7 2 3 4นะออกมาที่26กลับมาเดินนะคะ เป็นแนวทางของหลัก10 2ส่วน6นะคะไม่มีค่ะท่านผู้ชมมันยังกลายเป็นติดเป็นตัวเด่นนะ นี่ค่ะ26ก็ มีคนถามว่าไอ้ครบ4ตัวครบ2ตัวล่างแบบ4หลักเนี่ยอาจารย์วางให้ดูหน่อยอยากเห็นตัวเลขเนาะแบบนี้นะคะก็เลยวางพองวดนี้เข้าก็เลยวางให้ในงวดที่18เนี่ยวางนะคะท่านผู้ชม ก็กะว่าจาก ครบอาจจะกลายมาเป็นสูตรเด่นก็ได้นะคะก็มีตัวเลขที่4901ออกมาที่50นะคะแนวทางของหลักหน่วย อันนี้ก็เข้ามา2งวดติดเลยนะคะก็คือหน่วย แล้วงวดที่แล้วอาจารย์วางสูตรนี้ให้ฮะกับ FC ไปนะคะเผื่อว่าใครเล่นเลขอะไรน่าจะติด4ตัวนี้ไว้นะคะ ในอดีตนะคะเป็นสูตรครบ2ตัวล่างเลยนะคะเดินดีระยะทั้งหมดก็11งวดนะ4ตัวเดิน11งวดนี่ถือว่าเยอะเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วตอนหลังมานี้มันก็สเปะสปะอย่างที่เห็นในจอนี่แหละนะคะ แล้วอาจารย์คำนวณให้ของงวดที่แล้วตามนี้เลยค่ะยังติดมานะคะท่านผู้ชมก็คือ7 2 3 4นะ7บวก5นะเป็น12บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4ออก6 3ยังได้แนวทางของหลักหน่วยอยู่นะคะ อ้าว มันเข้ามา1ตัวเพราะฉะนั้น อาจารย์คิดว่างวดนี้สูตรนี้น่าจะเข้านะ เข้าต่อ หลักหน่วย ก็ไม่ให้เสียเวลานะคะก็ คำนวณแล้วก็วางต่อให้เลยนะคะ ของเก่าเนี่ยดีนักแลนะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่20เนาะ อาจารย์คำนวณมาให้ที่เลข2นะบวก5เป็น7แล้วก็7 8 9รอผลเลย ใครเล่นอะไรสำหรับงวดนี้นะ ควรจะติดเลข4ตัวนี้ไว้นะ รอผล ถ้าเป็นอาจารย์นะคะมันจะมีหลัก10ล่างนะคะงวดที่แล้วได้เป็นเลข6 2สูตรนะ6อันนี้ก็5 2สูตร2 2สูตรเหมือนกัน เข้ามาหลายงวดอยู่นะ5 6งวด ที่มันคำนวณแล้วได้เลขเดียวกันงวดนี้คำนวณได้ที่เลข2ในแนวทางของหลัก10นะคะก็คือตัวนี้เลข2สวยเลยนะเลข2ค่ะ ต่อมาหลัก10ระยะยาวนะคะ โหหลายงวดเลยเนาะจะ20งวดแล้วมั้งหลัก10นะเฉพาะ10ตัวเดียวหลัก10นะ1สูตรนะได้มาที่ ตัวเลขนะอาจารย์จำได้ว่า789ครั้งที่แล้วมันได้3 4 5มั้ง แล้วก็5 6 7อะไรเงี้ย มันยังเข้าอยู่นะคะ หลัก10ล่าง นะคะ ระยะทั้งหมดนะก็17งวดนะคะท่านผู้ชม17งวดนะคะ รู้สึกอาจารย์จะสอนไปแล้วนะสูตรนี้นะคะ17งวดมี ตรงนี้เลย7 8 9งวดที่แล้ว5 6 7แล้วเนี่ย4 4 5 6ออก50แล้วก็5 6 7ออก63วันนี้7 8 9แนวทางของหลัก10 17งวดรวดเลยนะคะ ตามนี้เพราะฉะนั้นเราก็อิงสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะมันเป็นสูตรเดินดีระยะยาวมันก็จะมีตัวเลข7 8 9ซึ่งมาชนกับสูตรครบล่างแบบ4ตัวนี้เลยนะคะซึ่งอาจารย์ปรับมาเป็น อนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นตัวเด่นก็ได้หรือจะอาจจะกลับมาครบ2ตัวเลยก็ได้อาจารย์เก็บสูตรไว้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะท่านผู้ชม รอผลเนาะ1กันยายนนะจากช่อง Me De Channel อาจารย์ฝากไว้นิดนึงนะช่อง ใครอยากกดติดตามก็กดนะคะไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วแต่ความชอบนะ ความชอบความศรัทธาอะไรแบบนี้นะไม่บังคับกันนะคะก็คืออาจารย์นั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ Me De Channel แล้วก็ไอ้789เนี่ย ถามว่ามันมาได้ทุกตัวไหมมันก็มาได้ทุกตัวนะถ้าแนวทางของหลัก10นะ หลักเลข7ก็สวยถ้าใครชอบแนวทางของเลขคี่คือแล้วก็มีหลัก10ล่างที่เป็นเลข9แบบตัวเดียวนะถ้าเกิดว่าดับขาดล่างเอาอยู่นะคะ9นี่ก็จะหายไปแต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็มาได้ทุกตัวแล้วก็ตัวที่ นี้เราไม่ค่อยได้พูดถึงนะคะท่านผู้ชม ใครชอบอาจจะไปจัดเป็นแนวทางของพวก85อะไรก็ได้นะเพราะว่าเลขมันชอบออกของเดิมนะคะ ของเก่าที่มันเคยออกมาแล้ว ถ้า8หลัก10เนาะมันจะมีเลขตัวนี้เลยนะเนี่ย85ที่มันเคยออก มันชอบออกของเก่านะ ตามนี้ อาจารย์จะชอบนะ ชอบเลข2กับชอบเลข7เนี่ย2ตัวนี้นะฮะแล้วก็ใครชอบเลข8ก็ได้เบียดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลข9ก็คือดับขาดล่างและหลัก10ล่างระยะยาวแบบตัวเดียวก็มีเลข9เหมือนกันเอาอยู่ที่คนชอบเลยเนาะ ก็มี เด่นล่างสูตรนี้นะคะมาชนกับหลัก10ล่าง7 8 9 2นี่เลย เลขเดียวกันอาจารย์คิดว่าน่าจะเข้านะคะ อาจารย์เขียนอย่างนี้นะน่าจะเข้าชัวร์เลยเนาะ ก็คือตรงนี้นะเข้าแต่ว่าจะเป็นตัวไหนแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะจะเลือกอาจารย์ก็คิดว่า จะตามสูตรนะที่เป็นเลข2กับเลข7ถ้า2ไม่มาก็จะเป็น7นะซึ่งเป็นเลขตัวแทนของเลข2แล้วก็ไป ชนนะแนวทางของหลัก10สูตรอื่นๆด้วยนะคะ2ชุดนี้ ทิ้งไม่ได้นะคะ70แล้วก็20แต้ม7เนาะเป็นแต้มชนนะได้ แต้ม2เป็นแต้มชนนะมันจะชน ใครจะเอา80ก็ได้มันจะชนที่782เนาะ ที่แต้มชนมีอยู่3ตัวนะ8ก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบ80ก็เป็น85ก็ได้ งวดนี้อาจารย์จะชอบแนวทางของเลข0จากสูตรเด่นนะมีหลากหลายสูตรเลยที่มันจะชนกันที่เลข0ใครชอบคู่คู่ก็ได้นะ หลัก10มีได้ทั้งเลขคู่เลขคี่เลยนะคะท่านผู้ชม ขีดกั้นแล้วก็ขีดให้อีกตัวหนึ่ง แล้วมี80 70แล้วก็20นะ แล้วงวดนี้อาจารย์จะตามครบล่าง JTS นะคะเพราะว่าเป็นสูตรระยะสั้นนะระยะกำลังเดินยังไม่ยาวมากก็ไม่น่าจะหลุดนะ ขอให้ JTS 9นะคะเข้านะถ้าเข้าก็ มีฮาเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้เนาะ สูตรนะคะย่อมมีเข้ามีหลุดแบบนี้นะคะ เวลาหลุดแล้วก็บางท่านก็อาจจะทิ้งสูตรไปเลยนะคะที่อาจารย์สอนไว้ใครยังไม่ทิ้งสูตรก็ลองคำนวณดูเนาะ น่าจะเป็นแนวทางของหลัก10เนาะสำหรับงวดนี้ หลัก10นะจากที่มันมาชนหลัก10อาจจะมี10หน่วยในนี้เลยหรือไม่นะคะ อาจารย์ก็ชอบหลักหน่วยที่เป็นแนวทางของเลข0คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ